ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป G Battle วันนี้นะครับ เอาของที่แต่ภาค G มาเล่นกันอย่างเดียวเลยเหมือนเดิมนะครับ ให้น้องๆที่แบบมือใหม่เนาะหรือว่าเพิ่งมาหัดเล่นนะครับนะได้เล่นแบบแต่ของภาค G ไม่ต้องหาของเก่าก็เล่นได้นะครับ วันนี้เป็นการ Battle ว่าง Kagero นะครับผมนะ Kagero G กับ Shadow G นั่นเองเรียกง่ายๆ เรียกงี้เลย โอเคนะครับ Shadow ก็ไม่ G หรอกเป็น Shadow เป็นเลน นะครับโอเค มาเรา ทอยลูกเต๋าก่อนเลยดีกว่า
ถูกต้อง
มากกว่าเริ่มก่อน สอง บันเทิงได้ลูกเต๋าเนี่ยแม่งเหมือนถ่วงอ่ะหกอ่ะ สี่อ่ะเริ่มก่อนนะจัวครับเราไต่ไว้ที่เรียบร้อยแล้วสองสาม สี่ห้าเปลี่ยนสี่
มือใหม่นี่ต้องตัดมือทิ้งแล้วก็ทำใหม่ใช่ไหม
ใช่ไปทำมือมาใหม่เป็นแบบพิโกโลจะบ้าเหรอ คนไม่ใช่จริงเหรน
เฮ้ย เห็นเขาบอกว่าถ้าทำใหม่มือมันจะใหญ่ขึ้นนะ
เกี่ยวไหมเนี่ย
เออ
ลองไหมลองก่อนเลย
โดยเฉพาะอันอื่นอันอื่น
เออ
มีคนเคยไปโดนมาแล้ว
ลอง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 ตัดแขนทิ้งดูไหม
แบบจิ๊บต่อมานี่โอ้โหยืนข้างๆกันไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
เวลาเข้าห้องน้ำนี่มันใหญ่กว่า
อ๋อไม่ใช่แล้ว ขาใช่ไหมขาใหญ่ขึ้น
ถูกถูกถูกต้องถูกต้องเป้าตูดมันใหญ่ขึ้นมันไปทำตูดมา
อ๋อ ขี้ไม่ได้นะ
เออ
ปิดรูตูดจะบ้าเหรอ โอเคอ่ะเริ่มก่อนจะเป่าทำไมหรอก
เออว่ะ
จะเป่าทำไมหลายๆรอบ
เป็นทุกรอบแหละ
อ่ะจบครับ
เป็นจุด ทิ้งซ้ายสุดแข็งแกร่งตีแหวน
เข้ามาบเลย
เช็ค ผ่านจุด
ห้าพันฮิวเข้าเทิร์นจัว
ทำไมเล่นของตัวเองนึกว่าฮิวตลอดเลยวะ <laughs> ไม่ฮิวก็คิ
เอาอะไรผู้หญิงเหมือนกันใช่ไหม
เออ
อ่ะ ลง โชว์
อ่ะ
เสิร์ฟ บัตเตอร์ด็อก เกียร์โบร ที่ต้องเดินตีค่อยๆคลิกอะแต๊ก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 
ไม่ใช่
มีบัลเลียนอะ ทิ้งหนึ่ง เจ็ดพันแวน
อ่ะ
อ่ะสิบสี่แวน
โนกา
เช็คคือ
จุด
อ่ะฮะ
ไลฟ์กันเลย
โอ้ยืนแข็งแกร่ง
กันแอร์พอ
แข็งแกร่งมาก
กี่ครั้ง
ตีข้างไปไปไป
อ่ะแวนสิบห้า
สิบห้า ได้หนึ่ง
เล่นเข้าสิลูก
เข้า
ไม่มีผ่านแล้ว
สแตนดอ คือเขาเผาตัวเริ่มแน่ๆถ้าไลฟ์ก่อนแน่ รู้ทันไลฟ์ไปเถอะ
เหมือนตัวเริ่มสำคัญเนาะ
<laughs> ตีเลย
ไม่กาด
หนึ่ง สองโอ้ double พี จี มาทำไม ไม่ค่อยอยากจะใช้อยู่ ขี้เกียจทิ้งมือ
มันมาให้ มันมาให้ก็ดีแล้วไม่ใช่หรอก นะไว้
อ่าฮะ
ไว้
สมพิษยิง
ไม่ใช่สกิล
อ่าไม่ใช้หน่อยเหรอ
ไม่
นิดนึง
ไม่
นิดนึง
เดี๋ยวไว้ก่อนก็ได้
อือฮึ
อ่ะแหวน
พีจีไหม แป๊บนึงนะทิ้ง อืม
โอ้ แวนพลังข้าง
อืม
พลังข้าง
double stand
โอ้โหสุดเลย สองเจ็ด
ไม่กะ
ผ่านแล้ว
stand and draw stride เรียก โอเคเอ่อ skill ข้างล่างนะ
ครับ
search บัสเตอร์ บัสเตอร์มีอยู่ตัวละบัสเตอร์ดัก มันกองอยู่ข้างบนแน่เลยว่าแล้ว <laughs> เดาไม่ค่อยผิด อ่ะ
รีดรีดรีดช่วยรีดกล่อง
บัสเตอร์ดัก บวกสองพัน
อ่ะ
ไม่มีแถวหลัง อ๋อตัวตัวนี้มันจะบอกว่าเซนเบรกหนึ่ง ใน turn ของคุณถ้าจำนวน rear guard ในแถวหลังมีคุณมีหนึ่งใบหรือน้อยกว่ามันจะบวกสองพันตีฮิตหงาย dam ตี hit charge หงาย อ่ะอันนี้ตี van ก่อนเลย
ไม้กัด
ในการเนาะ hit search นะ
ครับผม
เช็ค คิพลัง คิพลัง
เออ
คิพลัง
เท่าไหร่วะ
สี่
สามสี่คิ
หนึ่ง สอง
สาม
ตัว สาม
โอ้ลุ้นฮิวอะ
วุ้ย
ไม่ฮิว
คิวโอเคครับผมจบแล้วการต่อสู้นี่เขาเรียกว่าปลิดโดย stride แรกใช่ไหม
ถูกต้องก็มือมีอย่างเงี้ย
ไม่มันโม้ตรงมันสี่สี่ขี้ไง
เออ การไปก็ทะลุอยู่ดี
โอเคครับผมนะก็จบแล้วครับนะก็อันนี้อาจจะไม่ได้โชว์ลูกเล่นอะไรมากก็จะเห็นว่ามันก็ยังเล่นได้อันนี้ก็ยัง
ถูกต้อง
จริงๆคือจีล้วนมันแค่ว่าใคร stride ก่อนได้เปรียบแค่นั้นเอง สุดๆแล้วเนาะแต่ว่าบางทีอ่ะก็ต้องยอมให้เขา
อืม
stride เพราะว่าเรื่องมือเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับนะ
ใช่เพราะว่า
โอเค
มือเราเราก็กะเล่นเกมของเราอยู่แล้วไง
ใช่นะครับนะยังไงก็อาจจะสั้นสักนิดนึงวันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มบันเทิงมาแล้วกันเพราะว่าอยากให้น้องๆหลายๆคนรู้ว่าเหตุการณ์พวกนี้มันเกิดขึ้นได้ในเวลาแข่งจริงบอกพี่ rematch หน่อยหรืออะไรหน่อยนะครับให้แบบเออไว้ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ามีโอกาสนะมันมีรูป battle เรามีหลายรูปแบบ
ถูกต้อง
นะครับนะยังไงเดี๋ยวก็มีโอกาสได้มาสู้กันอีกนะครับก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามในวันนี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์ตามกด Subscribe แล้วก็ฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand TRAP Channel จะมีคลิป Battle ดีๆอย่างนี้แน่นอน G Battle สินะ
อืม
สุดท้ายนี้ขอบคุณร้าน ซี เจ อาร์ เมกะบาซ่าชั้นห้าผู้หนุนเพจเราช่องเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปพวกเราสวัสดีครับ